งานคนละ 30,000 กว่า <laughs> จิตอาสานะครับ จิตอาสา
สอง มือที่ดูนุ่มนวล
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงด้วยนะครับ
สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น
ชื่อชุดนะคะหัตถ พรพีใหม่นะคะ
สองมือที่เดินไม่มี
สำหรับทีมหัวหาดนะคะ เคยได้รับรางวัลนะคะในการ
ความสำคัญ
ไปแสดง line dance นะคะ
คือสองมือที่ทำ
ที่งานประจำปี
หมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเคย
เป็นงานแข่งโปนนะคะ หน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงนะคะ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งมาแล้วนะคะ
แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเดียวดาย ไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา
อย่างพวกมารับพี่ได้
ให้เป็นไปตามต้องการ
หลักลำไม่ต้องกวนใจ <laughs>
ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพันนานา ชายได้กวัดแกว่ง แรงจากอาจซึ่งอำนาจกำแพงแรงยิ่งกว่า อันมือไกว เลสายแต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพัน
ต้องการติดต่อนะครับประสานงานได้นะครับ
นา
จิตอาสานะครับชุดนี้นี่
ชายได้กวัดแกว่ง
ส่วนมากเป็น
แรง
อาจารย์ทั้งนั้นข้าราชการนะครับที่เกษียณอายุมาแล้ว
จากอา ซึ่งอำนาจกำแพง
นะครับ ก็ไม่รู้จะไป
แรงยิ่งกว่า
ทำอะไรจิตอาสาดีกว่า นะครับ
อันมือไกว
งานทอดกฐิน งานพิธีการต่างๆนี่
เล สายแต่ไรมา
ก็
คือหัตถา
ยินดีนะครับประสานงานนะครับ
ครองพิภพจบสากล